สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Assassin's Creed Unity พาร์ทที่ 7 ครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ฆ่าเจ้าราชาของขอทานนะครับ แต่ปรากฏว่าเราก็ได้รู้ความลับอีกว่ามันมีคนที่บงการอยู่ข้างหลังนั่นอีก
You look terrible.
ท่านดูแย่มากเลยนะ
For months, I have been wrangling
หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
the Brotherhood,
ข้ามีงานทำเยอะ แยะ
the National Assembly,
ทั้งเรื่องใน สมา พันธ์พลดอนภาพ
and the King.
เรื่องการรวม
Taken all together, they have the political acumen of an especially stupid village council.
ชาติ เรื่องกษัตริย์ แล้วไหนจะเรื่องการเมืองงี่ เง่าอีก มันก็ไม่แปลก ใจหรอก ที่ข้าจะเป็นแบบนี้พ่อ
I believe that excuses my appearance, young man.
หนุ่ม
I meant no disrespect,
ข้าไม่ได้หมายถึงจะว่าท่านครับข้าแค่เป็นห่วง
Mentor. I'm only concerned.
Forget me, Arno.
ไม่ต้องห่วงฉันอาโนห่วงประเทศก่อนเถอะ
For France. But enough politics.
พอเรื่องการเมืองไว้ก่อน
I hope you have happier news.
ข้าหวังว่าเจ้าจะมีข่าวดี มานะ
What of Lord de la Serre's murderers?
The King of Beggars
ราชาแห่ง ขอทานตายแล้วครับ
is dead.
และเขาก็พก
He was carrying this.
ไอ้นี่ไว้
Repose en paix.
ไปสู่สุคติ
You should keep it.
เจ้าควรจะเก็บมัน ไว้นะ
It'll do no one any good moldering in a forgotten crypt.
มันไม่มี ประโยชน์ถ้าอยู่ในนี้
Carry it with honor.
จงใช้มันอย่างมีเกียรติล่ะ
Thank you.
รับทราบครับ
I will.
ขอบคุณครับ
The mission?
แล้ว mission ล่ะ
The King of Beggars and Sivert were only pawns in a larger game.
ราชาแห่ง ขอทานกับซิแวร์ มันเป็น แค่ตัวหมากเท่านั้นเอง
Someone
มีคนบงการมัน
sent them after Monsieur de la Serre.
ให้ไปฆ่าท่านเดลแซ
Templars do nothing simply, do they?
พวกเทมพลาร์นี่ ทำอะไรเรื่องมากจริงๆแล้ว
Do you have anything solid on this mysterious chess player?
เจ้ามีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับ เจ้าคนนี้ไหมล่ะ
The only lead I have is the instrument that killed de la Serre, a pin fashioned by a silversmith named Germain.
เบาะแสเดียวที่ ข้ามีตอนนี้ก็คืออาวุธที่มันใช้ สังหารท่านเดลแซ เข็มกลัดที่ถูกสร้าง โดยช่างทำเครื่องเงินชื่อว่าเจแมแต่
But how he's involved, I can't yet say.
ว่าเขาจะมีเอี่ยวเรื่องนี้ไหมข้ายังไม่ ทราบ
Seems your course is clear.
งานต่อไปของเจ้าดูชัดเจน
Find the silversmith, learn what part he plays.
นะไปหาเจ้าช่างเครื่องเงินนี้ซะ สืบสาวเรื่องราวมันมา จากนั้นเราก็ไปหาเจ้าช่างคนที่ทำอาวุธนั่นนะครับ มันก็ไม่เชิงอาวุธปะมันเหมือนเป็นเข็มอะไรสักอย่าง น่าจะอาบยาพิษเอาไว้ ฮึบ อยู่ข้างบนนี่เหรอ ชึบ มาครับ mission sequence ที่5 memory ที่1
Well, that's not suspicious, is it?
แหม่ ดูแล้วไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยนะ เราต้องไปหาไอ้เจ้าช่างทำเครื่องเงินนั่นนะครับ โหแต่แบบ มีผู้หัวรุนแรงเฝ้าเต็มไปหมดเลยเนี่ย มีสัญญาณกันขโมยตรงนู้นด้วย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มีสัญญาณเตือนภัยเป็นกระดิ่ง โอเค เราน่าจะต้องไต่เชือกนี้ไปครับ น่าจะเป็นทางเข้าที่ง่ายที่สุดละ ไปครับ ฟับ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  ฮึบ ตัดเชือกได้ปะเนี่ย ตัดให้มันหล่นลงไปเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเห็นวะ อย่ามาตาดีแถวนี้ เวรกรรมเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆพี่น้อง นี่แหละ หลับไปซะ จะเห็นปะ ไม่เห็นใช่ไหมนี่แน่ ตรงเนี้ยไม่น่าเข้าได้อะครับมัน เดี๋ยว โอ้โหท่าตายแบบว่า <laughs> นี่มันอาร์ตมากเลยนะเนี่ย <laughs> เราไม่น่าเข้าตรงๆได้ปะ ผมว่าเราลองปีนไปข้างบนดูดีกว่า ฮึบ เนี่ยผมว่าน่าจะเข้าทางข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวเราไต่เชือกนี้ขึ้นไป ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยใครทะเลาะกัน ใจเย็นๆ เนี่ยครับก่อนจะเข้าเดี๋ยวผมเช็คหน่อยอู้หู มีอยู่2ตัวอุ้ยนั่นไงอยู่นั่นเอง มันน่าอยู่ห้องถัดไปอ่ะแต่จากตรงนั้นเข้าไม่ได้ครับ เราต้องผ่านไอ้2ตัวนี้ไปก่อน เอาไงดีวะ หันหลังอยู่ปะ มา
I've been here 3 weeks,
อย่า หันมานะอย่าหันมานะ
and I've never even seen him leave that.
นี่แน่ อย่า โอ้ย นี่นะ ไม่มีใครมาช่วยนะโอเค มันอยู่ในนี้แหละครับ
Monsieur Germain, the silversmith.
เจ้าคือแจ็คแมใช่ไหม
Thank God.
โอ้ขอบคุณพระเจ้า เขาขังข้าไว้เป็นเดือนๆแล้วเนี่ยได้โปรดช่วยพาข้าออกไปที
Been holding me for months. Please, get me out of
First, I need to know about this.
แต่ก่อน อื่น ขอถามอะไรหน่อย
We've no time.
มันไม่มีเวลาแล้ว
Tell you all I know once we're away.
เดี๋ยวข้าจะบอกเจ้าทุกอย่างเอง แต่ตอนนี้เราต้องหนีก่อน
We must leave
ก่อนที่คนเฝ้า ยามจะกลับมา
before the guards return.
ก็ได้ไปกันเถอะ
Fine, let's go.
No!
ไม่ได้
They'll be watching the front entrance.
พวกมันจะเฝ้าประตูหน้าไว้อยู่
We'll have to go downstairs and across.
เราจำเป็นต้องไปทางชั้นล่าง
Follow me then,
ทางนั้นก็ตามข้ามาแล้วก็เงียบๆไว้ล่ะ
and stay quiet.
ไหนดูสิครับ ฟับ ตรงนี้นั่งอยู่ตัวหนึ่ง หน้าต่างอีกตัวหนึ่ง เอาไงกับมันดี เดินไปแล้ว โอเค ไปครับ เอานี่ก่อนเลย เรียบร้อย อย่าหันมานะเว้ย อย่าหันมานะเว้ย ไป ชมวิวทิวทัศน์ อย่าหันมานะ ฮึบ โอเค
Follow me.
โอ้ข้างล่าง ข้างล่าง เยอะไปไหม เอาไงดีวะ ลองอันนี้ดีกว่า Berserk เขาบอกว่ายิงแล้วมันจะ มันจะตีพวกเดียวกันเอง ไหนดูดิ เอาดิ ตีกันเลย ตีกัน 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 อู้ เอาเว้ย จัดมัน เอาแล้วไอ้นี่มาอะไรข้างบนเนี่ย โอ้ย ไปตีข้างล่างดิไป ไอ้บ้า เดี๋ยวเราต้องป้องกันไอ้เจ้าช่างนั้นด้วยเฮ้ยย่าฮึ อู้ วิ่ ทะเลาะกันข้างล่างดิอย่ามายุ่งกันอู้ อ่ะ อ่ะ <laughs> มันพยายามจะขึ้นมาหาเราเว้ย เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอย่า เอาเหลือมันตัวเดียวดิ ย่า ตายซะเถอะ ขอบใจที่ช่วยงานกันมา
This way.
นะ ต้องผ่านประตูนี่ครับ ไหนลองดิ ฮึบ ขายได้เลยครับทีเดียว เดี๋ยวนะ ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้สองตัว เฮ้ยถ้าฆ่าตัวนี้อีตัวนี้มันจะเห็นมั้วะไอ้ยา อย่าเพนก่อนครับกลิ้งกลิ้ง มา เฮ้ยกลิ้งสิครับพี่น้องโอ้ย กลิ้งก่อนโอ้ยเติมเลือดเติมเลือด เอ้ย ไอ้ ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกอย่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องโอ้โหโอ้ย เฮ้ย โอ้ยไม่มีช่องเลยเว้ย โอ้ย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  มา เอ้ย ให้ตายเหอะ
Best we move on. As you say.
ไหนเช็คสิ ชีวิตเอ้ยเยอะเหลือเกิน โอ้โห
Wait.
4ตัว มันจะพาลงมาทางข้างล่างทำไมเนี่ย เอาไม่รู้เว้ยไปแล้วลองดู ฮึบ นี่แน่ไปแล้วหนึ่ง โอ้โห หนีก่อนครับพี่น้อง เฮ้ยฮะโอ้อย่ายิงอย่า โอ้ยอย่ายิง อย่ายิงอย่ายิง อย่า เฮ้ย โอ้ยโอ้ยอย่ายิงด้วย โอ้ย เอาโอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ชิบไปเงย นี่นะนี่นะ โอ้ย อันนี้แรงอันนี้แรง อ้าว อย่าเลงอย่ายิงอย่าเลงอย่ายิง ไม่ง่ายงั้นหรอกครับพี่น้อง ตายเถอะ เหมือนตัวนี้ตายยัง ไม่ตายเหรอ
Very well.
โอ้ my god
Keep one eye to the roofs. Post sentries there as well. Just how important are you as a prisoner?
เฮ้ยเฮ้ยมีข้างบนอีก ออกทางนี้ได้ไหม เนี่ยเราก็ออกมาดิ มาเร็ว ตามมาตามมาตามมา อ๋อมันต้องฆ่าข้างบนด้วยเหรอ หนีเฉยไม่ได้อ่ะโอเค อยากให้เราฆ่าใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ เอาละ ตาเจ้าแล้วเฮ้ยยา แล้วก็ไอ้เพนยา ฮึบ ไปแล้วครับ แล้วแกอีกตัวใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วัดล่ะจ๊ะ มาแล้วนี่ไง ยา ตายซะ โอเค ตามมาสิพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เวรกรรมเอ้ย ยาโอ้ยมันแพรรี่เหรอ ยา ยา เสียบ ลีลาจริงเอ้า
No need to do anything foolish.
อย่าทำอะไรโง่ๆนะปล่อยเจ้าช่างไป
Let the silversmith go. Stay back.
ถอยไปนะ
God be good.
อุ้ยตายแล้วข้าทำอะไรลงไปเนี่ย
Only what you had.
ก็แค่สิ่งที่จำเป็นน่ะ
Come,
มาเถอะ เราต้องไปกันแล้ว
we must go.
Yes, of course.
โอเคได้เลย เอา ทีอย่างนี้เราวิ่งนำเลยเอาไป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 ไหน วิ่งเร็วๆหน่อยดิพี่ <laughs> พี่เขาวิ่งช้าจัง เร็ว
Thank you, my friend.
ขอบคุณนะ
You've done me a great service today.
ที่ช่วยข้าออกมาวัน นี้
Perhaps you can return the favor.
งั้นก็ช่วยตอบแทนหน่อยสิ
Yes, of course.
ได้เลย
May I?
ข้าทำมันขึ้นมาหลายปีแล้วล่ะ
I made the fur some years ago
มีคน ติดต่อให้ข้าทำ
on a private contract.
เพื่อให้กับชายที่ชื่อว่า
A man called Lafreniere.
ลาเฟรนแน
It seemed an unusual commission.
งานมันก็แปลกๆนะ
I confess curiosity got the better of me.
แต่ข้าก็ทำมันแหละ
Recently,
แล้วเมื่อเร็วๆนี้ น่ะ
I started to look into Lafreniere's background, and
ข้าก็ตรวจสอบประวัติของลาเฟรนยา แล้วสิ่งที่ข้าเจอน่ะเจ้าจะต้อง
what I discovered,
ไม่เชื่อแน่
you wouldn't believe it.
He's a Templar.
ๆเขาเป็นเทมพลาร์ใช่ไหมล่ะ
Is that what you found?
Yes,
ใช่ ใช่
I believe so.
แล้วฉันก็ ไม่รู้จะทำยังไงดี
I didn't know how to take it. Any case, I was careless.
แล้วฉันก็เผลอประมาทไปหน่อย ลาเฟรเนีย ก็เลยรู้ทัน
Lafreniere found out about my schemes. Kept me under house arrest ever since.
แล้วก็เลยจับฉันไว้ในบ้านนั้น แล้วก็ต้องคอยทำตามคำสั่งของเขา
I do as he bids.
ส่วน ใหญ่ก็พวกอาวุธนั่นแหละ
Weapons mostly.
Where can I find him?
แล้วข้าจะไปหาเขาได้ที่ไหน
Well, Lafreniere is a very
ลาเฟรเนียนี่ก็หาตัวยากอยู่นะ
difficult man to put down.
แต่ว่าเมื่อไม่นานมาเนี่ย ข้าได้ยินเขาคุยเรื่องเกี่ยวกับ
I
ว่า
overheard him
ต้องปกป้อง
talking about protecting the shipments at La Houle au Blé.
ของอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่ลาฮูลาเบ้
Sounded ominous whatever he meant.
แล้วข้าก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ดีมากๆแน่ๆเลย
So I ask,
ข้าถามได้ไหม ว่า
why so interested in him?
เจ้าจะหาเขาไปทำไม
Killed someone very dear to me.
เขา ฆ่าคนที่ข้ารักคนหนึ่ง
I want to know why.
ข้าอยากจะรู้ว่าเพราะอะไร
I see.
ข้าเข้าใจแล้ว
You have my sympathies.
ข้าเสียใจด้วยนะ
They will come looking for you again.
เดี๋ยว พวกมันก็จะคอยตามหาเจ้าอีก
Make yourself scarce.
หนีไปซะล่ะ
Yes, I believe I might.
ได้เลย จบไปอีก memory หนึ่งครับ skill นี้ครับ เราสามารถปลอมตัวเป็นพวกมันได้ แล้วเราก็เดินเนียนตามมันไปได้ครับ อัพเลย skill นี้แหละ เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวลองครับ เอาละตอนนี้เราก็ต้องไปหาเบาะแสเพิ่มเติมของ ไอ้เจ้าคนที่เป็นเทมพลานั่นนะครับ ที่มันว่าจ้างให้ตีของขึ้นมา มาครับ sequence ที่5 memory ที่2
All right, Lafreniere.
เอาละเลฟเรน ยาแกอยู่ไหนนะ
Where are you hiding?
เอาละ เราต้องเข้าไปหาข้างในครับ เอานี้ก่อน ฮึบ ฮึบ เอามาเนี่ย เอา อยู่ดีก็อยากจะมาตายซะงั้น มาสิมา อย่าฮึบ อย่า แพรรี่เหรอแพรรี่เหรอนี่นะ ตายไปซะเถอะอย่า ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่ก็โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  ใจเย็นๆใจเย็นๆครับพี่น้อง ตายโอ้เยอะจังวะโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะชิบเป่งเลยจะบ้าแล้วไปแล้ว โอ้ย เห็นก่อนครับ โอ้ย เยอะชิบเป่งเลย โอ้ ตายทั้งคู่แหละ เรียบร้อยครับทางสะดวก
That is a distressingly large number of guns. Lafreniere was planning.
เยอะมากครับ ต้องฆ่ามันเหรอ โอ้ยยะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ เยอะไปไหมอะ
Where are we supposed to put all these?
มา เอาก่อนเลยหนึ่ง ไม่รู้เรื่องใช่ไหม ไปอีกหนึ่ง เอาไงดีวะ มา เดินมา มาเลยครับพี่น้อง ชาร์ป โอเคตัดสัญญาณ ตัดระฆังดังแก๊งเลยไม่รู้เรื่องกันเลยนะครับ รอให้มันมาดีกว่า มาดิ มา ไม่เห็นซะงั้น มาเดินมา มาครับ มาแล้วมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหมมานี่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  หลับไปเถอะ
Must be hereabouts. But where?
ไม่เห็นเหรอ <laughs> ไม่เห็นก็อ่ะ เห็นไหมเอ้ยเดี๋ยวข้างบนเหรอ เวรกรรมเอ้ยข้างบน อ๋อ มานี่มานี่ตามมาตามมา ฮึบ
Did he make a sharp turn somewhere?
ข้างบนยังไม่น่าจะเห็นเอานี่ก่อน ฟับ โอเค ยิงมันได้ไหม ฮึบหลับไป ชึบชึบชึบ มีคนไหม โอเคไม่มีครับ
Whatever he's planning, it's big.
ไอ้ที่เขาวางแผนอยู่นี่เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
And now I know where to find you,
แล้วตอน นี้ข้าก็รู้แล้วว่าจะหาเจ้าได้ที่ไหน
Grandmaster.
ท่านผู้นำ
It hardly seems safe just to leave these lying around.
ถ้าทางจะปล่อยพวกนี้ไว้เฉยๆไม่ ได้ เผาเลย
Nom de Dieu!
ระวังดินปืนเดี๋ยวมันจะระเบิด
No, of course it can't be that easy, can it?
มันคงไม่ง่าย อย่างนั้นสินะ โอ้ อ้าวอุ้ยสวยตัวเองไหมเนี่ย ไอ้ยา โอ้ว้าวไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย ทางไหนต่อวะเนี่ยเหรอ ไปครับว้าว โอ้ย มุดไป เอากระโดด ฮึบ ทางไหนวะนี่เหรอ โอ้ เฮ้ยยะ ยะ
Maybe I should have thought this through.
ฮึบ โอ้ ไปนี่ก่อน ฮึบ ยะ เอ้ย ฮึบฮึบ ทางนี้เหรอ ฮึบโอ้โห
Obviously.
น่าจะทางนี้ ยะ ไกลแล้วไกลแล้วไป โอ้โห โอ้ยตอนทำไม่คิดเนาะ ฮึบ โอ้ยเละเละเละ เอ้ย เอาแล้วไง ไปไหนเนี่ย เวรกรรมเอ้ย ไปไหนวะ ไปตรงนี้เหรอฮึบ ฮึบ อย่า ถึงแล้วเอ้ย โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้ยตูดระบม
Hide in plain sight. Right.
จบอีกหนึ่ง memory ครับโอ้ โห บูเป็นหนังไมเคิลเบย์เลย โอเคครับเดี๋ยวผมจบ part นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปสืบเนื้อเรื่องกันต่อใน part หน้าขอบคุณที่รับชมกันมานะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ